إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะมาเรียนรู้กันต่อกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตนะครับเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับพี่น้องฮะวันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์ซะบะนะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวต่างๆแล้วก็เรื่องราวของท่านนบี สุไลมานอะลัยฮิสสลามที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีได้ มีความสามารถในการ ควบคุมหรือว่ามีการเข้าใจ สิงสาราสัตว์แล้วก็มีความสามารถในการควบคุมยินควบคุมสัตว์ได้นะครับนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นะและใน อายะก่อนๆนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของนบีดาวูดแล้วก็นบีสุไลมานแล้วก็มุอญิซาตต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม วันนี้มาถึงอายะที่สิบสี่นะครับในซูเราะห์ซะบะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าฟะลัมมากอฎอยนาอะลัยฮิลเมาตมาดัลละฮุมอะลาเมาติฮิอิลลาดาบบะตุลอัรฎิตะกุลุมินซะอะตะ ฟะลัมมาครตะบัยยะตะบัยยะนะติลญินนุอัลลาวกานูยะอ์ละมูนัลฆอยบะมาละบิซูฟิลอาซาบิลมุฮีน ในอายะนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง การตายของท่านนบีสุไลมาน และการตายของท่านนบีสุไลมานนั้นเนี่ย ยินที่ ต้องทำงานในท่านนบีสุไลมานซึ่งเป็นงานที่มีความยากลำบากไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าท่านนบีสุไลมานได้เสียชีวิตอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ให้พี่น้องได้ได้เข้าใจในอายะตรงนี้นะว่าฟะลัมมากอฎอยนาอะลัยฮิลเมาตมาดัลละฮุมอะลาเมาติฮิ ดังนั้นเมื่อเราได้ ให้เขาได้เสียชีวิตไปหมายความท่านนบีสุไลมาน อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าในตอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ท่านนบีสุไลมานได้เสียชีวิตไปเนี่ยมาดัลละฮุมอะลาเมาติฮิอิลลาดาบะตุลอัรฎิตะกุลุมินซะอะตะ ก็ไม่มีอะไรที่จะมา บ่งบอกให้พวกจินได้รู้ว่านบีสุไลมานได้เสียชีวิตแล้ว นอกจากดาบะตุลอัรฎิตะกุลุมินซะอะตะนอกจากว่าปวกมากินไม้เท้าของท่านนบีสุไลมาน ฟะลัมมาครตะบัยนะติลญินนุอัลลาวกานูยะอ์ละมูนัลฆอยบะมาละบิซูฟิลอาซาบิลมุฮีน แล้วก็พอเวลาที่นบีสุไลมานได้ล้มลง ก็เป็นที่ชัดเจนเลยว่า ยินมันได้รู้อย่างชัดเจนเลยว่าถ้าหากว่าพวกมันทั้งหลายได้มีความรู้ในเรื่องสิ่งลี้ลับ มาละบิซูฟิลอาซาบิลมุฮีนมันก็คงไม่ต้องมาอยู่ในการถูกลงโทษที่แสนต่ำต้อย นะครับหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีสุไลมานตาย แล้วนบีสุไลมานตายในสภาพที่ คือไม้เท้าค้ำอยู่ การตายท่านนบีสุลัยมานเนี่ยยินไม่รู้ว่านบีสุลัยมานตายไม่รู้ว่านบีสุลัยมานเสียชีวิตจะรู้ก็ตอนไหนฮะรู้ก็หลังจากที่ปลวกพี่น้องลองนึกสภาพนะว่าปลวกเนี่ยกว่ามันจะกินไม้เท้าแล้วกว่ามันจะกินหมดจนกระทั่งไม้เท้าก่อนจนกระทั่งว่าไม้เท้า เสื่อมแล้วก็หักลง แล้วนบีสุลัยมานก็ล้มลงในระยะนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานว่านบีสุลัยมานเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ยินไม่รู้เรื่อง อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าวในอายะนี้ว่าพอเวลาที่นบีสุลัยมานได้เสียชีวิตไม่มีอะไรที่บ่งบอกให้ยินได้รู้ว่านบีสุลัยมานเสียชีวิตหมายความว่ามันไม่ได้รู้เรื่องสิ่งลี้ลับ แต่รู้ตอนไหนฮะรู้ตอนที่มันชัดเจนแล้วว่าดาบะตุนอัรตะกุลุมินซะอะตะตอนที่ปลวกได้มากิน ไม้เท้าของท่านนบีสุลัยมาน ฟะลัมมาครตะบัยยะนะติลจินนุอัลลอฮุกานูยะอ์ละมูนัลฆอยบะมาละบิซูฟิลอาซาบิลมุฮีน นั้นพอเวลาที่นบีสุลัยมานได้ล้มลงหลังจากที่ไม้เท้าก่อนลงโดนปลวกกินจนก่อนลงก็เป็นที่ชัดเจนเลยว่าถ้าหากว่าพวกยินถ้าหากว่าพวกเขาทั้งหลายได้รู้สิ่งลี้ลับมันก็คงจะไม่ต้องมาอยู่ในการลงโทษที่ แสน ในการโดนทรมานโดนลงโทษที่แสนเจ็บปวดขนาดนี้หรอก เพราะนั้นนี่คือหลักฐานให้เราได้รู้นะฮะพี่น้องว่าพวกยินเนี่ย ไม่ได้รู้สิ่งลี้ลับ โลกแห่ง สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาไม่ใช่ไม่ใช่โลกที่มีความรู้อะไรเหนือมนุษย์เพียงแค่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าพวกเขาได้เห็นเราแต่ว่ามินไฮซุลาตะเรานะฮุมแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เห็นพวกเขา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราไว้ใน หลายๆหะดีษนะว่าบรรดาจินเนี่ยมันก็ พยายามไป แอบคาบข่าวมาพยายามไปขโมยข่าวมาพยายามไป โกหกผู้คนต่างๆนานาแล้วจินที่เป็นตัวที่ไม่ดีก็ที่เราเรียกว่าเรียกว่าชัยฏอนบรรดาชัยฏอนก็จะคอยล่อลวงมนุษย์ล่อลวงในสิ่งที่ เขาสามารถที่จะทำการ ทำการล่อลวงได้แต่สิ่งที่ให้เราได้รู้อย่างชัดเจนก็คือว่าบรรดาจินบรรดาชัยฏอนเนี่ยเขาไม่ได้รู้ใน สิ่งที่เป็น เป็นสิ่งสิ่งลี้ลับนะ เหมือนดังที่ อิบนุอับบาสได้กล่าวไว้ท่านมุจาฮิดท่านฮัสซันกอตาดะห์ และท่านอื่นๆได้ได้กล่าวไว้นะว่า ท่านนบีสุลัยมานได้เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งปี กว่าจินจะรู้พอเวลาที่จินมาพอเวลาที่ปวกมากินไม้เท้าของท่านนบีสุลัยมานแล้วเนี่ย นะ ก็นบีสุลัยมานก็ล้มลง พวกจินก็รู้ว่านบีสุลัยมานได้เสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้น จึงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทั้งมนุษย์ทั้งจินนะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าจินเนี่ยไม่สามารถที่จะร่วงรู้สิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับได้ นะ เหมือนดังที่ พวกเราเนี่ยหรือว่ามนุษย์เนี่ยคิดว่าจินมันรู้สิ่งลี้ลับพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกสอนเอาไว้ท่านท่านที่ท่านกอตาดาได้กล่าวไว้นะว่า คุลิกตินนุจูมลิซะลาส นูจูมเนี่ยดวงดาวเนี่ยถูกสร้างเอาไว้สำหรับสามสิ่งด้วยกัน ซีนะตัลลิสสมะ เป็นการประดับประดาท้องฟ้าพี่น้องลองมองดูเห็นท้องฟ้าสวยงาม อาลามาตันยุฮตะดาบิฮิเป็น สัญลักษณ์หรือเป็นเครื่องหมาย ที่คนจะใช้ในการเดินทางในการ บ่งบอกให้รู้ถึงเส้นทาง และรุจูมัลลิชยาตีน และเอามาไว้ขว้างพวกชัยฏอนและท่านนบีได้บอกว่าพวกชัยฏอนมีมุสตรกุสซัม มีบรรดาชัยฏอนที่บรรดายินที่ ขึ้นไปขึ้นไปคาบข่าวท่านนบีได้ทำนิ้วอย่างนี้มันจะค่อยๆเวลาคาบข่าวแอบฟังข่าวบนฟากฟ้าแล้วมันก็จะบอกต่อมาบอกต่อบอกต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์เอาดวงดาวขว้างถ้าขว้างโดนมันก็จะไม่สามารถที่จะนำข่าวมาบอกได้และข่าวที่หลุดลงมามันก็นำมาบอกต่อๆกัน พอเวลาที่จินได้รู้มาข่าวหนึ่งมันก็จะโกหกไปเป็นร้อยข่าว และนี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ในการเห็นหรือว่าในการที่เราได้รู้ว่าบรรดาจินบรรดาชัยฏอนเนี่ยพอเวลาที่มันรู้ข่าวหนึ่งมันก็จะมาโกหกเป็นร้อยข่าวแล้วเวลาข่าวที่มันโกหกเนี่ยพี่น้องบรรดาคนที่ไปหาหมอผีไปหาหมอดูไปหาหมออะไรต่างๆนานาเนี่ยพอเวลาที่เข้าไปหาแล้วปรากฏว่าหมอบอกผิด คนเหล่านี้ไม่เอาความโง่ของตัวเองมาบอกกับใครเขาก็จะเงียบแต่พอเวลาที่เกิดถูกมาข่าวหนึ่งพี่น้องเขาอาจจะไปไปหามาร้อยครั้งพันครั้งแต่พอเวลาถูกมาข่าวหนึ่งเหมือนคนที่ไปหาหมอดูหาหมอบอกเลขบอกอะไรต่างๆนะเวลาเขาซื้อถูกมาข่าวหนึ่งเขาจะป่าวประกาศว่าเขาซื้อถูกเขาอะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราเอาไว้นะครับอิบนุอับบาสได้รายงานเอาไว้นะฮะจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากานะสุลัยมานนบียุลลอฮ์อะลัยฮิสสลาม ท่านนบีสุลัยมานเนี่ยเป็นนบีของอัลลอฮ์ อิซาศ็อลลารออาชะญะเราะตันนาบิตะตันบัยนะยะดัยฮิฟะยะกูลุละฮาเวลาที่นบีสุลัยมานละหมาดเนี่ยก็เห็นต้นไม้ที่มัน งอกเงยขึ้นมา อยู่เบื้องหน้าเขานบีสุลัยมานก็กล่าวกับต้นไม้ได้ว่ามัสมุก บอกว่า เธอชื่ออะไรเจ้าชื่ออะไรฟะตะกูลกะซาฟะยะกูลลิอัยชัยอินอัน แล้วก็ต้นไม้ก็บอกชื่อไปนบีสุลัยมานก็ถามต่อว่าและ เธอเนี่ยหรือว่าเจ้าเนี่ยต้นไม้เจ้าถูกสร้างมาเพื่อสิ่งใด ฟะอินกานัตลิกรซินกุริซัตวะอินกานัตลิดวาอิน กุติบัต ถ้าหากว่าถูกสร้างมาเพื่อ การ เพาะปลูกก็จะถูกมา เพื่อการ เพาะปลูกถ้าหากว่ามาเพื่อการเป็นเป็นยาก็ถูกมาบันทึกมาเพื่อการการเป็นยา ฟะบัยนะมาฮุวะยุศ็อลลีซาตะยอมินอิดรออาชะญะเราะตันบัยนะยะดัยและมีอยู่ครั้งหนึ่งนบีสุลัยมานละหมาดอยู่แล้วก็เห็นต้นไม้อยู่เบื้องหน้าฟะกอละละฮามัสมุกนบีสุลัยมานก็ถามว่าเจ้าชื่ออะไร กอลอัลครูบ กอลิไอชัยอินอันต์นบีสุลัยมานก็ถามว่าแล้วเธอถูกสร้างมาเพื่ออะไรกอลลิคาราบิฮาดัลเบต ต้นไม้ก็บอกว่าเพื่อมาให้ บ้านมันพัง ฟะกาลสุลัยมานอัลลอฮุมะอัมมะอะลัลจิน เมาตตีฮัตตายะอ์ละมุลอินซ์ อันนัลจินลายะอ์ละมูนัลฆอยบนบีสุลัยมานก็เลยขอดุอาเลยโอ้อัลลอฮ์ ขอให้ ยินเนี่ยมันไม่ร่วงรู้เรื่องการตายของฉันเพื่อมนุษย์จะได้รู้ว่ายินเนี่ย มันไม่ได้รู้ สิ่งเร้นลับ นะ เพราะฉะนั้น ยินไม่สามารถที่จะรู้สิ่งเร้นลับได้แม้กระทั่งในวันที่ท่านนบีสุลัยมานตายตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน ในอายะของเรานะครับในอายะนี้นะว่า ฟะลัมมาดัลละฮุมอะลาเมาติฮิ มาดัลละฮุมอะลาเมาติฮิอิลลาดาบะตุนอัรฎิตะกุลุมินซะอะตะฮ์ไม่มีอะไรที่จะมาบอกให้ยินได้รู้ว่านบีสุลัยมานได้เสียชีวิต นอกจากว่าตอนที่ไม้เท้าของท่านนบีสุลัยมานได้ โดนปวกกินฟะลัมมาครตะบัยนะตินจินนุอัลลอกานูยะอ์ละมูนัลฆอยบมาละบิซูฟิลอาซาบิลมุฮีน แล้วเวลาที่นบีสุลัยมานได้ล้มลง นะครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าถ้ายินได้รู้สิ่งลี้ลับเนี่ยมันก็คงไม่ต้องมาโดน ทำงานอย่างหนักอย่างต่ำต้อยพี่น้องในอายะก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันก่อนว่าท่านนบีสุลัยมานได้ใช้ให้ยินได้ทำงานอย่างหนักแม้กระทั่งว่าลงไปงม นะลงไปงมไข่มุกในทะเลลึกให้ทำงานในการก่อสร้างให้ทำงานอย่าง อย่างงานหนักที่ท่านนบีสุลัยมานได้บังคับแต่ว่ายินไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าท่านนบีสุลัยมานจากไปตอนไหนเพราะเวลามันรู้ว่านบีสุลัยมานได้ตายไปก็คือตอนที่มันเห็นอย่างชัดเจนไม่ได้รู้ใน ในสิ่ง ที่เป็นที่เป็นสิ่งลี้ลับนะครับ ต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะต่อมานะอายะที่สิบห้าว่าละกอดกานะลิซะบะอินฟีมัสกะนิฮิมอายะห์ ญันนะตานิอัยยะมีนิวะชิมาลกุลูมิรริซกิร็อบบิกุมวัชกุรูละฮ์บัลดะตุนฏอยยิบะตุวะร็อบบุนฆอฟูรฟะอะรฎูฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมซัยลัลอาริมวะบัดดัลนาฮุมบิญันนะตัยฮิมญันนะตัยนิซวะตัยอุกุลินคัมติวะอัศลิวะชัยอิมมินซิดรินกอลีล ซาลิกะญะซัยนาฮุมบิมากะฟะรู วะฮัลนุญาซีอิลลัลกะฟูร ซะบะ พี่น้องในอายะที่สิบห้านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึง ซะบะ นะก็คือเป็น เมืองที่เป็นกษัตริย์ที่อยู่ที่ เยเมน แล้วก็ เมืองซะบะเนี่ยนะเป็นเมืองที่ ปกคลุมหรือว่าปกครองในอาณาจักรเยเมนแล้วก็มี กษัตริย์ที่เป็นเป็นสตรี นะ ที่ชื่อว่าบิลกีสนะที่เราได้น่าจะเคยได้เรียนรู้กันนะในประวัติของท่านนบีสุลัยมานว่าตอนหลังได้มาแต่งงานกับท่านนบีสุลัยมาน นะในเมืองนี้เนี่ยเมืองเมืองซะบะเป็นเมืองที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขาได้มีมีความอุดมสมบูรณ์ได้มี ปัจจัยยังชีพมีต้นไม้มีอะไรต่างๆนานามากมายคือริสกีเยอะแยะต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ให้ผลออกผลออกอะไรและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ส่ง รอซูล ไปหาพวกเขาเพื่อใช้ให้พวกเขา รู้จักการ กินในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รู้จักการขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการ มีการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าว ใน อายะห์นี้ว่าละกอดกานะลิซะบะอินฟีมัสกะนิฮิมอายะห์แท้จริงสำหรับเมืองซะบะเนี่ยในที่พักของพวกเขาเนี่ยก็ เป็นสัญญาณหนึ่ง นะครับ ญันนะตานิอัยยามีนวะชิมาล สวนทั้งสองที่จากทางด้านขวาและทางด้านซ้ายหมายความว่าในทางเดินของเขาเนี่ยมีสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่อยู่ทางด้านขวาทางด้านซ้ายกุลูมิริซกะร็อบบิกุมวัชกุรูละ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับพวกเขาว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงกินจากริซกีที่ผู้อภิบาลของพวกเจ้าได้ให้กับพวกเจ้า วัชกุรูละและให้รู้จักการขอบคุณต่อพระองค์ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์บัลดะตุนฏอยยิบะตุนวะร็อบบุนกอฟูรเป็นเมืองที่สวยงามเมืองที่ดีวะร็อบบุนกอฟูรและผู้อภิบาลที่ พระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอภัยฟะอะรฎูฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมไซลัลอาริมวะบัดดัลนาฮุมบิญันนะตัยฮิมญันนะตัยนิซวาตัยอุกุลินคอมติวะอัศลิวะชัยอิมมินซิดรินกะลีล ฟะอะรฎูแต่ว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นได้พินหลังให้ฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมไซลัลอาริมฟะบัดดัลนาฮุมบิญันนะตัยฮิมญันนะตัยนิซวาตัยอุกุลินคอมติวะอัศลิวะชัยอิมมินซิดรินกะลีล ซาลิกะญะซัยนาฮุมบิมากะฟะรูฟะฮัลนุญาซีอิลลัลกะฟูรและแต่พวกเขาทั้งหลายได้พินหลังให้ นะ อัลเลาะห์ตะอาลาก็เลย ทดสอบพวกเขาได้กับสิ่งที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้นะท่าน อิบนุอับบาสได้บอกว่าอินนะรอจุลันซะอะลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันซะบะ แท้จริงมี ชายคนหนึ่งได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงซะบะ มาฮุวะ ว่าซะบะเนี่ยคืออะไร เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือเป็นพื้นดินกอลบัลฮุวะรอจุลุน วุลิดะอัชเราะห์ฟะซะกะนัลยะมันมินฮุมซิตตะวะบิชชามมินฮุมอัรบะ ท่านนบีก็เลยบอกว่าซะบะเนี่ยเป็นชายคนหนึ่ง ที่มีลูกอยู่สิบคน หกคนไปอยู่ที่เยเมน เยเมนที่แดนตอนใต้ของประเทศซาอุดิอาระเบียนะ แล้วก็ อีกสี่คนไปอยู่ที่ดินแดนชามก็คือทางตอนเหนือทางซีเรีย นะฟามัลยามานียูน ส่วนพวกยามาน นะครับที่อยู่ที่เยเมนเนี่ย ก็มีพวกเผ่า นะมัดฮิจเผ่ากินดาเผ่าอัซดแล้วก็อัชอารียูน อันมาร์พวกเผ่าฮิมยัร ส่วนพวกชามียูนฟาก็ฟา ลัคมยูซามอามิละกัสซานนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ปัจจุบันก็ยังเป็น ที่รู้กันในในชื่อเมืองชื่อนี้อยู่ ท่านฟารวาบิน มุสลิยกได้บอกว่าอะตัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกุลยารอซูลุลลอฮ์ แล้วฉันก็บอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ อุกาติลบิมุกบิลกอมีมุดบิรุฮุม กาลนะอัมฟะกาติลบิมุกบิลกอมิกมุดบิรุฮุม ได้ถามท่านนบีว่า ฉันจะทำการต่อสู้ด้วยกับ กลุ่มชนของฉันทั้งใน ทางด้าน หน้าแล้วก็ทางด้านหลังเลยใช่ไหมท่านนบีก็บอกว่าอืม ใช่ อร่อยตัสบะแล้วท่านนบีก็ บอกกับพวกเขา นะครับฟะลัมมาวัลไลตุดาอานีเวลาที่ชายคนนี้กำลังจะกลับไปเนี่ยก็เรียกท่านนบีก็เรียกเรียกเข้ามานะฟะกอลลาตุกาติลุมฮัตตาตะดอุฮุมอิลัลอิสลาม บอกว่าเจ้าอย่าเพิ่งไป ต่อสู้กับเขาอย่าไปทำสงครามกับเขาจนกว่าจะเรียกร้องเขาไปสู่อิสลาม หมายความว่าตอนที่ชายคนนี้มาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันจะทำการทำสงครามกับเขานะตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้ายเลยใช่ไหมทั้งในตอนตอนต้นของกองทัพแล้วก็ตอนท้ายของทัพเลยใช่ไหม พอเวลาท่านนบีได้บอกว่าบอกว่าบอกว่าใช่ พอเวลาชายคนนี้กำลังจะไปท่านนบีบอกว่าอย่าทำการต่อสู้กับใครจนกว่าจะเรียกร้องเขาไปสู่อิสลามฟะกุลตุยารอซูลุลลอฮ์ ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ อะรออัยตะซะบะ ซะบะเนี่ยคือคืออะไรอาวาดินฮุวะเอารจุลเอามาฮุวะ ซะบะเนี่ยเป็นเป็นชื่อหุบเขาหรือว่าเป็นชื่อชายคนหนึ่งหรือว่าเป็นชื่อของอะไรกอละบันรจุลมินัลอาหรับ ท่านนบีก็เลยบอกว่าซะบะเนี่ยเดิมๆเนี่ยเป็นชื่อของชายคนหนึ่งที่มาจากชาวอาหรับ วุลิดะละฮูอาชเราะห์แล้วก็มีลูกอยู่สิบคนเหมือนหะดีษในตอน ในตอนต้น นะครับ ทีนี้ซะบะ นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยซะบะเป็นเป็นที่รู้จักนะครับในนามของชื่อเมืองดินแดน นะครับดินแดนซะบะซึ่งเป็นดินแดนที่เมื่อก่อนเป็นเป็นอาณาจักรนะครับเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเล่าให้เราได้ได้รู้พี่น้องเวลาที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของ เรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับ สิ่งที่จะบ่งบอกให้เราได้รู้ถึง อายะห์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือ อัลกุรอาน นะอัลกุรอานไม่มีเรื่องราวอะไรที่เป็นเรื่องโกหกไม่มีอะไรที่ มีความ ซับซ้อนแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราฟังในเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวของกลุ่มชนซะบะคือเรื่องราวที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน ไว้ในอัลกุรอานเรื่องราวของท่านนบีสุไลมานที่เราได้พูดคุยกันไปในในตอนต้นนะนะได้หลายครั้งที่เวลาที่เราได้ทำการพูดคุยกันทำการได้ทำการเรียนรู้กันนะครับถึงประวัติของท่านนบีสุไลมานประวัติของท่านนบีเราเอาเรื่องราวเรื่องเรื่องเล่าต่างๆมาเล่ากันที่ไม่ได้มาจากอัลกุรอานแต่ถ้าเราได้รู้ว่าในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเรื่องราวเหล่านี้เราก็จะได้นำเรื่องราวจากอัลกุรอานเนี่ยที่เป็นข่าวข่าวที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยนำมา บอกกันนะครับพี่น้องเรื่องราวของกลุ่มชนซะบะยังมีเรื่องราวให้เราได้ทำการเรียนรู้กันอีกนะครับวันนี้เรา เวลาของเราหมดลงแล้วนะฮะแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ เรื่องราวของ เผ่าซะบะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราในอัลกุรอานนะครับวันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าซะบะคือ ชายคนหนึ่ง ซึ่งตอนหลังมาถูกเอามาตั้งเป็น เป็นชื่อเมือง นะครับแล้วก็เป็นที่เป็นที่รู้จักนะ และ เมืองซะบะก็มีเจ้าเมืองที่เป็นสตรี นะครับคือในยุคหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเป็นสตรีปกครองตลอดในยุคหนึ่งเจ้าเมืองที่เป็นเป็นสตรีก็คือบิลกีสแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเรื่องราวอะไรที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราฟังผ่านทางในอายะนี้นะครับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.